ทุกคนนะทุกคนเชื่อว่าโลกกลวงมีอยู่จริงไหมนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเคยวันนี้ก็อยู่กับหล่อประจำสัปดาห์ครับผม กันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะที่แบบเราทำขึ้นมาเองนะครับ ก่อนดูว่าฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามกดติดกดทุกอย่างชมกันด้วยผมโอเคครับผมเรื่องในวันนี้นะครับผมเราจะนำเสนอเป็นเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดนั่นเองนะหรือเป็น ทุกคนจะเคยได้ยินนะว่าทฤษฎีของผมคิดนั่นเองนะคือเป็นทฤษฎีที่บอกว่าเขาแต่งเหมือนเป็นการ พูดต่อปากว่าอะไรประมาณนั้นนะผม ซึ่งวันนี้เราอยู่กับหัวข้อหลังกำแพงน้ำแข็งคือเส้นทางสู่ Hollow World ใช่ไหม นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมก็ได้เอามาจากข้อมูลเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่รู้เป็นข้อมูลร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเกิดมันถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยกันนะผม ซึ่งนะผมหลังกำแพงก็คือหลังกำแพงน้ำแข็งก็มีอยู่ที่เดียวก็คือแอนตาร์กติกาครับผมฮะ ซึ่ง Hollow World นะคือเป็นโลกกลวงนั่นเองนะที่เรียกว่าง่ายตามโลกกลวงคือ แต่บอกแต่ทฤษฎีนี้ผมคือหลังกำแพงน้ำแข็งอ่ะมันมีเส้นมีเส้นมันคือทางเข้าของ โลกกลวงไหมนะครับ อ่าโอเคแล้วผมบางคนก็เตรียมรับชมกันได้นะครับผม สำหรับ สำหรับหลังกำแพงน้ำแข็งคือเส้นทางสู่ Hollow World หรือโลกกลวงเนี่ยนะผม มันมียังไงนั่นเองนะซึ่งนะผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันจะมีหัวข้อใหญ่มากมายนะว่าว่ามันมีโอกาสเป็นหรือไม่เป็นนั่นเองนะ อ่ะมาดูหัวข้อแรกผมหัวข้อแรกนะผมกำแพงน้ำแข็งในทฤษฎีโลกแบนหรือ The Ice Wall ก็คือเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับโลกแบนนั่นเองครับอืมในกลุ่มความเชื่อของโลกแบนนะครับหรือ Flat Earth เชื่อว่าแอนตาร์กติกานะครับไม่ใช่ทวีปที่อยู่ด้านล่างของลูกโลกนะครับแต่เป็นกำแพงน้ำแข็งที่ เป็นกำแพงที่ยักษ์ที่รอบล้อมขอบโลกไว้เพื่อกั้นไม่ให้น้ำในมหาสมุทรไหลออกไป เส้นทางสู่โลกอื่นนะมีความเชื่อบางกระแสบอกว่าหากเราข้ามกำแพงนี้ไปได้เราจะพบดินแดนใหม่ๆหรือที่เราเรียกว่า Hollow Earth Hollow World นั่นเองนะครับผม สองนะครับผม Hollow Earth หรือโลกกลวงนะครับผมและทางเข้าที่ขั้วโลกทฤษฎีโลกกลวงเชื่อว่าภายในใจกลางโลกมีอารยธรรมโบราณหรือโลกอีกใบซ่อนอยู่บางครั้งก็เรียกว่า อากาธานั่นเองนะครับอากาธานะ ช่องเปิดขั้วโลกนะเชื่อว่าการมีประตูหรือช่องเปิดขนาดใหญ่ที่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้นะครับ ถูกบังเอาไว้อยู่นั่นเองนะกำแพงน้ำแข็งหรือพายุหิมะที่เป็นทางลงไปสู่โลกภายในนั่นเองครับผม พลพลเรือเอกริชาร์ดอีเบิร์ตนะครับมักถูกอ้าง ถึงทฤษฎีนี้โดยกล่าวว่าบันทึกลับของเขาตอนบินไปขั้วโลกใต้ระบุว่าเขาหลุดออกไปในดินแดนที่มีต้นไม้เขียวขจีและสิ่งมีชีวิตที่ที่หายสาบสูญไปแล้วนั่นเองนะครับผม ว้าวอันนี้แอบอันนี้แอบดีอันนี้แอบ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 อันนั้นอยู่ แต่ถ้าเรามามองทางวิทยาศาสตร์และภูมิศาสตร์นะผมก็คือในความเป็นจริงแล้วนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจได้เดินทางไปทั่วแอนตาร์กติกาและขั้วโลกเหนือแล้ว แอนตาร์กติกาเป็นทวีปที่บอกเลยนะว่าเป็นมีแผ่นดินจริงๆอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตรไม่ใช่กำแพงขอบโลก การสำรวจคือข้อมูลจากดาวเทียมและการวัดคลื่นไหวสะเทือนยืนยันว่าโครงสร้างภายในของโลกประกอบด้วยชั้นเปลือกโลกชั้นเนื้อโลกและก็แกนโลกนะครับผมที่เป็นของเหลวและเป็นของแข็งนั่นเองครับ เออ นะครับผม ซึ่งอาอาร์เจนตินาใช่ไหมอ๋อโอเคอ่านถูกละอาร์เจนตินาคือเป็นดินแดนที่มีพระอาทิตย์ไม่มีวันตกดินเพราะมีแกนพลังงานส่องสว่างอยู่ใจกลางโลกตลอดว่าเวลามีป่าไม้ดึกดำบรรพ์ที่เขียวชอุ่มเกินว่าจะเชื่อว่าสายตาและอารยธรรมโบราณที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยกว่ามนุษย์เบื้องบนหลายพันปีนั่นเองนะครับอากาซา นะครับผม ถ้าผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องมันอาจจะสั้นนะเพราะมันเป็นทฤษฎีนั่นเองนะครับผม ซึ่งนะครับผมคือบอกเลยนะครับว่า เอาง่ายๆนะผมคือ Hollow World เนี่ยมันเป็นโลกกลวงถูกไหมเดี๋ยวผมมาหาข้อมูลเพิ่มแป๊บนึงนะครับรอสักครู่ อ่ะนี่ผมก็หาข้อมูลมาเพิ่มเล็กน้อยนะครับโลกกลวงนะอันนี้เป็นโลกเกี่ยวกับโลกกลวงนะ โลกกลวงนะผมเป็นแนวคิดที่เสนอว่าโลกของพวกเราถูกคนน้ำมันหอมระเหยได้หมดหรือส่วนใหญ่ภายในแนวคิดใหญ่ๆนะครับและเสนอโดยเอสมอร์ดฮัสซอรีนะครับบริษัทล่องเรือสิบเจ็ดแต่ส่วนใหญ่ถูกพิสูจน์ว่าโดยปีแอร์บูเออร์นะครับพิสูจน์อย่างที่เห็นในหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์และชาฮาตันนะพิสูจน์อย่างเด็ดขาดในฮังการีซีอันเรียน ราวปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่นี่ครับ ทฤษฎียังคงดำเนินต่อไปสนับสนุนอยู่บางตามบ้างตามปกติสามารถใช้จอห์นเซลซิเมจูเนียและเจแอน อาจจะมีเสียงข้อความเข้ามาขอไปนะครับ เจแอนแต่มันจะกลายเป็นหลักฐานที่แพร่หลายและไม่ใช่การพิสูจน์ได้อีกต่อไป นี่มันใช่ไหมนะ สำหรับ โลกกลวงนะผมอะ อันนี้อันนี้ความหมายแท้จริงมาแล้ว <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวโลกกลวงนะผมเป็นระบบนิเวศใต้ดินโบราณนะที่อยู่ลึกเข้าไปในโลกใกล้กับแกนกลางแรงโน้มถ่วงของมันมีเอกลักษณ์และกับทิศทางที่จุดกึ่งกลางทำให้ไททันสามารถเดินได้อย่างอิสระ ทั้งบนพื้นและเพดานของโลกกลวงโดยไม่ต้องกลัวว่าจะตกจากที่หนึ่งไปอย่างที่หนึ่งมาถูกล้อมด้วยความผิดปกติเหยื่อและโน้มถ่วงไฟฟ้าสถิตภายในเหนือโลกนะครับระบบนิเวศนี้แผ่รังสีพลังงานพลังงานอย่างต่อเนื่องทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นวิวัฒนาการจนมีขนาดมหึมาได้นอกจากนี้นะครับยังมีป้อมปราการของลิงใหญ่ตั้งอยู่ที่นั่นพร้อมด้วยบัลลังก์ที่ครั้งที่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นบรรพบุรุษของมันนั่นเองนะครับ เชื่อกันว่าโลกกลวงเป็นถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติและแหล่งกำเนิดวิวัฒนาการของไททันทั้งหมดและเผ่าอีวีในสมัยโบราณลิงยักษ์ผู้ชั่วร้ายที่รู้จักกันในชื่อราชาสกาได้รับจากเผ่าพันธุ์ของตนและไททันโบราณชิโมะมาเป็นทาสเพื่อพิชิตทั้งโลกกลวงและโลกบนผิวความทะเยอทะยานของราชาสกาทำให้เขาก่อสงครามกับก็อดซิลล่าและปูผู้ติดตามของ ผู้ ผู้ติดตามของเผ่าอีวีของเขานะครับที่สุดก็อดซิลล่าก็ได้กักขังราชาสกาและกองทัพของเขาไว้ในส่วนลึกของโลกกลวงในขณะที่ลิงยักษ์และผู้ติดตามเผ่าอีวีบางส่วนที่รอดชีวิตจากสงครามได้หนีไปยังเกาะกระโหลกซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของโลกกลวงโลกแผ่นดินนั่นเองอะนี่ประวัติมันนะ ว่ามันได้ไงนะครับ ก็คือเหมือน เทียบ <laughs> อ่ะ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ โลกกลวงหรือ Hollow Earth นะครับ มันเป็นข้อมูลที่มีน้อยมากนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นทฤษฎีนั่นแหละเออได้ไงทฤษฎีมันก็จะ มันจะน้อยจะมากมันขึ้นอยู่กับมันนะนะครับผมก็โอเค ก็พิสูจน์แล้วนะว่า ถามว่าถ้าเป็นทุกคนนะ ผมนะ อาจจะไม่จริง เพราะว่าจริงๆโลกของเรามันก็มีหลายอย่างที่เราไม่ได้ค้นพบ ไม่ได้เคยหาไม่ได้ ไม่ได้เคยเห็นมันหรืออะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็มาดูกันว่าเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงครับผมก่อนก่อนจะไปจบกันนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดติดกดติดตามผมกันด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะฮะ แล้วก็ทุกคนสามารถนำเสนอเรื่องต่างๆได้นะว่าผมเล่าอะไรผมไปหาข้อมูลเพิ่มนะผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย